สวัสดีครับ วันนี้พบเกม One Piece Treasure Cruise ครับ Mr.K ก็วันนี้ครับข่าวสารของกาชาใหม่ อีเวนต์ใหม่ครับของฉลอง เก้าจุดห้า ปีครับได้มานะครับ แบบเป็นทางการนะ ก็ในคลิปเมื่อวานนะครับผมได้แปลสกิลตัวละครใหม่ไปครบนะครับ ก็ตัวใหม่ หก ดาวก็จะเป็นไอ้เจ้าลูฟี่ช้างและก็เป็นคาตาคุริคู่นะครับ รอบนี้ หก ดาวใหม่มา สาม ตัวนะ ซึ่ง หก ดาวใหม่ สาม ตัวนะครับ ก็จะมีเป็นลูฟี่กับแชงเนี่ย คือ หก ดาวฉลอง คาตาคุริคู่คือ หก ดาวธรรมดานะครับ หก ดาวฉลองก็คือเป็น หก ดาวที่จะออกได้เฉพาะจากกาชาฉลองเท่านั้น ซึ่งกาชาของฉลองนั้นจะมาแค่ หนึ่ง ปีประมาณแค่ สอง ครั้งเท่านั้นนะครับ คือช่วงของครบรอบปีกับครบรอบครึ่งปีเนาะ ก็เดือนหน้าแล้วก็อีกทีนึงคือประมาณกลางเดือนไอ้กลางปีหน้าเนาะ ก็จะมาอีกของช่วงฉลอง สิบ ปีของกลางปีหน้านะครับ ก็เป็นตัวละครค่อนข้างจะหายากนะ หายากกว่า Limited เพราะ Limited เนี่ย หนึ่ง ปีจะมาประมาณ สาม ครั้ง ฉลอง หนึ่ง ปีมาประมาณแค่ สอง ครั้งเนาะ หายากกว่า แต่ความเก่งกาจเนี่ย อันดับหนึ่งคือ Limited พวก Limited เนี่ยคือมันเก่งสุดยอดแล้ว คืออันดับหนึ่ง สอง คือฉลอง แล้วก็สามคือพวกตัวละครพวกเป็น อา อีเวนต์ พวก อา Treasure Map คิซึนะ ประมาณนี้คือสาม แล้วก็สี่ก็จะเป็นหกดาวธรรมดานะครับ เรียงลำดับประมาณนี้เนาะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ฉลองคืออันดับที่สองนะครับ ก็เป็นตัวเก่งหายากแหละ อืม ก็กาชานะครับ ก็จะมาในวันที่ ยี่สิบแปด นะครับ สิบโมงเช้า จบในวันที่ เก้า ธันวาคมนะครับ สิบโมงเช้านะ ก็ยาวไปเลยประมาณ หนึ่ง เดือนกว่าๆเนาะ จบ เก้า ธันวานะครับ กาชาฉลองมีเลทออกของใบแดงอยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ มีกาชาฟรีด้วยนะ กาชาฟรีนะครับ ก็จะมาทั้งหมดคือ สี่ วันนะครับ สี่ วัน สี่ มันติ วันแรกก็จะเป็นวันที่ ยี่สิบแปด สิบโมงเช้า จบในวันที่ สิบสอง พฤศจิกา สิบโมงเช้า ซึ่งกาชาอันแรกเนี่ยเปิดได้ทีเดียวนะ ส่วนกาชาอันสอง สาม สี่เนี่ยจะเปิดได้วันละครั้ง ถ้าหากไม่เปิดคือหายไปเลยนะครับ กาชา สอง สาม สี่ จะมาในวันที่ ยี่สิบแปด สิบโมงเช้า จบในวันที่ หนึ่ง พฤศจิกา สิบโมงเช้าเนาะ ต้องเปิดทุกวันนะ ถ้าหากไม่เปิดกาชาก็จะหายไปนะครับ กาชาฟรี สี่ วัน ซึ่งกาชาฟรีวันแรกเนี่ย มันจะมีตัวใหม่ด้วย ตัวใหม่อย่างเจ้าลูฟี่ ช้างคาตาคุริด้วย แต่ส่วนกาชาฟรีวันที่สาม อ่า สอง สาม สี่ เนี่ย ก็จะไม่มีตัวใหม่นะ ประมาณนี้ครับ อ่าส่วนกาชาส่วนตัวละครก่อน ผมได้แปล skill ไปแล้วเมื่อวานเนาะก็อ่าเดี๋ยวพูดอีกครั้งก็ก็ได้ ไอ้เจ้าแชงกับลูฟี่เนี่ยมันคือตัวละครที่เกิดมาคู่กันเล่นคู่กันเนี่ยมันเก่งแน่นอนอยู่แล้ว แล้วก็แชง skill ของแชงมันเขียนว่า buff ล็อก chain คือ set chain น่ะมันคือล็อก chain นะครับ buff ล็อก chain หนึ่งจุดห้า เท่าแต่เมื่อวาน มีคนในกลุ่มเขาไปหาข้อมูลมาให้ผมเขาบอกว่าไอ้ buff เนี้ย ลุงบันมันแปลผิด จริงๆคือตรงเนี้ยมันคือ buff เพิ่มค่า chain คือในเว็บไซต์ทั้งในเว็บไซต์ทั้งในเกมอ่ะมันเขียนว่าเป็นล็อก chain แต่ผลลัพธ์จริงๆคือเป็นการเพิ่มค่า chain นะครับก็คือว่าค่อนข้างจะดีนะเพิ่มค่า chain ให้ หนึ่งจุดห้า เท่าเลยครับ ก็อาแชงเพิ่มค่า chain ได้ buff เอฟเฟกต์แก้วได้ ส่วนลูฟี่ก็จะมีการ buff ล็อกค่า chain แบบเพิ่มได้ buff โจมตีได้คือมันเกิดมาคู่กันเลย skill มันคล้ายกันแล้วก็เกิดมาคู่กันอ่าเพราะมันเป็นการ buff ที่คนละอย่างแต่ถ้าหากคุณ buff ทั้งสองตัวมันคือ buff ได้ครบถ้วนทั้งทีมเนาะโจมตีเอฟเฟกต์แก้วล็อกค่า chain แบบเพิ่มได้ buff เพิ่มค่า chain ลดเกราะ buff มือแดงคือต้องเล่นคู่กันนะมันค่อนข้างจะดีมากๆเลยนะ ถ้าหากเล่นตัวเดียวตัวเดียวเก่งไหมก็เก่งอยู่แล้วเพราะมันคือตัวละครฉลองเนาะถึงจะเล่นตัวเดียวก็เก่งทั้งคู่ก็ยิ่งโคตรเก่งขึ้นไปใหญ่เนาะตัวใหม่ครับก็เป็นลูฟี่กับแชงหกดาวนะครับ อ่าส่วนคาตาคุริคู่กับโอเว่นคู่นี้คือหกดาวธรรมดานะแต่ผมคิดว่ามันเป็นหกดาวธรรมดาที่ค่อนข้างจะน่าสนใจมากๆ skill มันไม่ได้อ่อนด้อยเลยนะครับค่อนข้างจะดีเลยแหละแต่แค่ว่ามีเงื่อนไขเยอะมากๆเช่นเดียวกันทั้งการที่ว่าต้องอทำ damage ยิ่งทำ damage มากก็ยิ่งมีโอกาสทำให้ศัตรูทั้งหมดติดเผาไหม้และติดการลดเกราะ อย่างเช่นทำ damage ไป หนึ่งแสนมีโอกาสแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทำ damage ไปหนึ่งล้านมีโอกาส ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะก็ยิ่งทำ damage มากก็ยิ่งมีโอกาสมากนะครับ ก็ค่อนข้างจะน่าสนใจนะส่วนไม้ตายก็อาจจะมีเงื่อนไขของเลือดนะครับเลือดมากเลือดน้อยเนาะ โดยรวมเนี่ยโดยรวมถือว่าเป็นตัวละครที่ค่อนข้างจะอาเก่งตัวหนึ่งนะคาตาคุริคู่เนี่ยถึงจะเป็นตัวละครหกดาวธรรมดาก็ตามนะก็เก่งนะครับ ส่วนเอ่อห้าดาว ห้าดาวอย่างล็อกสตาร์นะครับตัวที่ผมชอบชื่อนะชื่อมันเป็นค่ายเกม ที่ผมชอบอะล็อกสตาร์นะครับ อ่าล็อกสตาร์นะครับอ่าถ้าหากเลือดมีน้อยกว่า ห้าสิบเป เปอร์เซ็นต์ ทำให้ไม้ตายตัวนี้ไวขึ้นสี่ turn แล้วก็ทำ damage ใส่หนึ่งตัว ลดเลือดไป สิบเปอร์เซ็นต์ ล้างเกราะลุงเกราะผ่าครึ่งได้สาม turn buff โจมตีสีแรงขึ้นให้กับทั้งหมดสองเท่าหนึ่ง turn อ่าแล้วก็จะมีการลดเวลาไม้ตายของตัวเองได้ด้วย อ่าถ้าหากใช้ไม้ตายครั้งแรกลดไปเจ็ด turn ใช่ไหม อ่าใช่ครั้งที่สอง สาม turn ครั้งที่สามก็สอง turn นะครับก็ใช้ครั้งแรกจะไม้ตายไวขึ้นได้เยอะสุดนะคือเจ็ด turn นะครับถ้าเข้าใจไม่ผิดนะ ก็เอ่อโปรโตคอลที่โอเคล้างดีแล้วก็ไม้ตายไวขึ้นนะครับ ยิ่งใช้ยิ่งไม้ตายไวนะ แล้วก็จะเป็น ลำลามลำผมถ้าหากออกเสียงผิดขออภัยนะครับ ลำลาม <laughs> เอ่อ skill คือขั้นหนึ่งนะครับทำให้ศัตรูทั้งหมดติดช็อต มีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตีไม่ออกนะครับหนึ่ง turn ทำ damage สามสิบเท่าใส่ทั้งหมด ล้างโซ่ใบกัปตันสอง turn ลดต้านทานของสีแดงสีเหลืองลง สิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่ง turn นะครับ ขั้นสองทำให้ติดช็อตนะครับทั้งหมดสาม turn ทำ damage เจ็ดสิบเท่าใส่ทั้งหมดล้างโซ่ล้างไปกับตันสี่ turn ลดต้านทานของสีแดงสีเหลืองลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่ง turn ถ้าหากมีเลือดมากกว่า ห้าสิบ ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ จะลดเลือดลงไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ทำให้ไม้ตายตัวนี้ไวขึ้นหก turn นะครับ ก็เหมือนกันเลยไม้ตายมีการไวขึ้นนะครับ คืออา combo ของพวกเนี้ยไอ้เจ้าแชงลูฟี่ล็อกสตาร์แล้วก็ลัมเนี่ย มันจะมีอากิมมิคในการทำให้ไม้ตายไวขึ้นทุกตัวนะการเล่น combo ของพวกนี้คือทำให้ไม้ตายไวขึ้นสามารถหนึ่ง turn เนี่ยใช้ไม้ตายได้ประมาณอาสองสามรอบนะมันคือการทำให้อ่าเป็น combo ทำให้ไม้ตายไวขึ้นทั้งสี่ตัวใหม่นะครับ combo ไม้ตายไวขึ้น ก็ดูแจ่มมีนะ ส่วนกาชานะครับก็จะมีสามตู้นะครับตู้หนึ่งมาวันที่ยี่สิบแปดจบวันที่เก้าธันวาตู้สองมาวันที่ยี่สิบเก้าจบเก้าธันวาตู้สามมาวันที่สามสิบจบวันที่เก้าธันวาตู้สี่มาวันที่หนึ่งนะครับจบวันที่เก้าธันวานะครับหนึ่งพฤศจิกจบเก้าธันวานะมีสี่ตู้นะครับ กาชานี้เปิดครั้งแรกห้าสิบเพชรนะครับเปิดครั้งที่สอง สี่ หก สิบ สิบแปด ยี่สิบสามใบแดงหนึ่งใบเปิดครั้งที่สี่ได้ตัวละครใบแดงที่อยู่ใน Limited Pool เปิดเอ้า <laughs> มือไม่โดนเปิดครั้งที่อ่าสิบสอง สิบห้า สิบไอ้ยี่สิบ ยี่สิบห้าได้ตัวละครที่อยู่ใน Super Limited Pool อันนี้คือกาชาของตู้หนึ่งนะครับ ส่วนกาชาของตู้สอง สาม สี่นั้นจะมีข้อแตกต่างก็คือว่าครั้งที่สิบ ยี่สิบ ได้ตัวละครที่อยู่ใน Limited Pool และครั้งที่สามสิบ สามสิบ ตู้สองได้แชงกลุ่มใหม่ สามสิบ ตู้สามได้ลูฟี่ใหม่ สามสิบ ตู้สี่ได้เป็นคาตาคุริคู่โอเว่นใหม่หนึ่งตัวนะครับ ประมาณนี้ ส่วนตัวละครในตู้นะครับในตู้นั้น อ่าจะแบ่งออกเป็นด้านบน สามตัวนี้คือหกดาวฉลอง ส่วนข้างล่างคือหกดาวธรรมดานะครับ หกดาวฉลองของตู้หนึ่งก็จะมีเป็นแชงใหม่ลูฟี่เกียร์ สี่จุดห้า แล้วก็เป็นโอไอโอเด้งคู่กับอาโทคินะครับ ก็เป็นตัวละครอาฉลองของเก้าปีนะที่ผ่านมานะครับ หกดาวธรรมดาก็จะมีเป็นคาตาคุริคู่ด้วยอิโชหนวดขาว วี เอส หนวดดำ ควีนโฮคินหนวดขาวสีเขียวประมาณนี้ครับ ส่วนตู้สองตู้สองนั้นหกดาวฉลองก็จะมีเป็นแชงมีเป็นซาโบสีฟ้าคีเอมอนกลุ่มนะครับ ส่วนตู้สามนั้นหกดาวฉลองก็จะมีเป็นลูฟี่ใหม่ S กลุ่มสามสาวนะครับ นามิโรบินโบอาซึ่ง S กลุ่มเนี่ยสายปืนมันเก่งมากเลยนะในโหมดของ พี วี พี อ่ะแต่หากคุณคิดจะเล่นทีมของสายปืนในโหมดของ พี วี พี S กลุ่มนี่คือขาดไม่ได้นะมันคือตัวเก่งมากๆของสายปืนนะครับ ส่วนกาชาตู้สี่ก็จะมีเป็นอาลูฟี่เด็กโซโลสีเขียวแล้วก็หกดาวใหม่อย่างคาตาคุริคู่กับโอเว่นนะครับ เปิดตู้ไหนดีล่ะอืม ตู้ไหนดีเหรอตู้ถ้าเราอาผมขอมองแค่หกดาวฉลองกับตัวใหม่พอนะ เพราะนอกนั้นมันคือหกดาวธรรมดาที่ออกจากกาชาทั่วไปได้เนาะ เราเน้นแค่ฉลองก็พอนะครับ หกดาวฉลองเหรอ อืม ตู้หนึ่งก็น่าสนใจนะ เพราะตู้หนึ่งมันมีทั้งไอ้เจ้าโอเด้งคู่ด้วยแต่อืมมันดูใช้งานน้อยไปหน่อยโอเด้งคู่อ่ะ แต่มีทั้งลูฟี่มีทั้งไอ้เจ้าแชงนะครับ ส่วนตู้สองตู้สองนี่ก็ดีทั้งซาโบซาโบก็ค่อนข้างจะเก่งนะครับแชงตัวใหม่ก็ดีคีเอมอนกลุ่มนี้ก็เก่งทั้งในการลงดาบทั้งในหมวดของ พี วี พี สายดาบเนี่ยเก่งมากๆเลยนะ ส่วนตู้สามเหรอ S ก็เป็นเทพของสายปืนสามสาวนี่ก็เป็นตัวละครที่ล้าง buff ได้ดีมากๆแล้วก็ พี วี พี สีแดงก็ดีด้วยเหมือนกันนะครับ มีสองตู้ที่ผมดูว่ามันดีคือจะเป็นตู้สองหรือตู้สามนะครับสอง สามเนี่ยคือดีมากเลยนะก็แล้วแต่ว่าคุณอยากได้ตัวละครไหนเนาะคีมอนกลุ่มอยากได้แชงก็เปิดตู้สองอยากได้เป็น S กลุ่มอยากได้เป็นลูฟี่สามสาวก็เปิดตู้สามนะครับแนะนำสองหรือสามเนาะ ส่วนตู้สี่นั้นอืมตู้สี่โซโลโอเคมันดีโซโลเขียวมันดีนะแต่แค่ว่าตู้สี่เนี่ยมันมีแค่โซโลกับไอ้เจ้าลูฟี่เด็กไงแล้วก็ไอ้เจ้าอ่าคาตาคุริคู่เนี่ยมันก็เป็นหกดาวธรรมดาที่ถ้าหากคุณพลาดกาชานี้ไปเปิดกาชาหน้ามันก็มีสิทธิ์ออกเหมือนกันนะก็เลยไม่ค่อยแนะนำนะตู้สี่นะครับแนะนำเป็นหนึ่งกับสองซะมากกว่านะ แนะนำประมาณนี้ครับ และกาชานี้มันน่าเปิดหรือเปล่าอืม ต้องบอกก่อนว่ากาชานี้ใช้ชื่อว่ากาชา เก้าจุดห้า ปี part หนึ่ง part หนึ่งนะครับหมายความว่าอาจจะมี เก้าจุดห้า ปี part สอง หรือสามตามมาก็เป็นไปได้ เพราะงั้นผมแนะนำว่าถ้าหากคุณไม่ได้ว่าอยากจะเล่นอีเวนต์ในช่วงตอนนี้ได้แบบสบายโคตรๆหรือคุณชอบลูฟี่กับแชงค์สองคู่นี้มากๆผมแนะนำว่าให้รอก่อนดีกว่าครับ รอก่อนรอดูว่ากาชา part สองหรือ part สามเนี่ยมันจะมาไหมแล้วก็ถ้ามาใครจะมาและคุณค่อยเปิดก็ได้เพราะถ้าหากแนะนำไปตอนนี้ให้เปย์หมดตัวเลยถ้าหาก part สอง part สามมาแล้วมันเก่งกว่านี้ล่ะ ก็จะไม่มีเพชรเปิดเนาะก็เลยแนะนำว่าถ้าหากคุณไม่ได้คลั่งรักลูฟี่กับแชงค์มากๆหรือต้องการความสบายในช่วงนี้ก็แนะนำว่ารอก่อนดีกว่าครับหรือเปิดแค่ ทีสองทีไปก่อนแล้วก็รอก่อนเนาะรอดูว่ามันจะเป็นยังไงสอง สามจะมาหรือไม่เนาะแล้วก็ต้องบอกไว้ก่อนว่าเดี๋ยวปีใหม่ <laughs> ปีใหม่นั้นก็อาจจะมีตัวละครของ Limited มาอีกนะครับมาอีกนะก็ยังไงก็ช่วงนี้ก็ต้องคิดกันดีๆเนาะในการเปิดกาชาถ้าคุณเป็นสายฟรีเนาะหรือเติมน้อยเนี่ยก็ต้องคิดดีๆนะครับเพราะมากันรัวเหลือเกินเนาะแนะนำประมาณนี้ครับ อยากสบายแล้วก็คลั่งรักก็เปิดได้ แล้วถ้าหากยังกังวลอยู่ก็รอไปก่อนเนาะ แล้วก็เป็นอีเวนต์ของสงครามนะครับสงครามของสแตมปีเนาะอ่าลูฟี่ วี เอส ของอุตะนะครับสงครามนี้ก็อ่าจะเป็นการแข่งขัน แข่งขันกันระหว่าง คนในเซิร์ฟเวอร์คนข้ามเซิร์ฟเวอร์กิลในเซิร์ฟเวอร์กิลข้ามเซิร์ฟเวอร์ก็แนะนำว่าหากิลกันอยู่นะครับกิลดีๆอยู่กันนะ อาสงครามนี้ก็จะมาในวันที่สามบ่ายสี่โมง สามพฤศจิกายนนะครับบ่ายสี่โมงนะ จบในวันที่ห้าพฤศจิกาสามทุ่มนะครับ สงครามครับสงครามก็คือให้คุณลงไปเก็บแต้มครับ ไป drop ของเก็บแต้มอย่างเช่น อ่าอย่างเช่นเป็นโคล่าโคล่าได้หนึ่งแต้มสมุดทองได้ร้อยแต้มก็ลงไป drop ของเพื่อจะเป็นแต้มเนาะแล้วก็สงครามนั้นก็จะมีการแจกพงแจกเพชรแล้วก็จะมีแจกไปนี่ครับ ตัวละครฟรีพิเศษก็จะเป็นอุตะมากิโนะลูฟี่ตอนเด็กเนาะ อันเนี้ยโคตรน่าสะสมนะครับถ้าหากคุณพลาดไปคือพลาดไปเลยนะมันไม่มีกลับมาแล้วล่ะ โคตรน่ารักมากๆเลยนะ ดูสิโอ้โหน่ารักมากอะ น้องอุตะร่างเด็กลูฟี่เด็กคุณมากิโนะนะครับ skill ก็ดีด้วยนะ skill ก็คืออ่า buff เกราะลุง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ล้างปิดไม้ตายหก turn แจ่มมากหก turn อะ แล้วก็เปลี่ยนแก้วมืดมนและแก้วสีสีทั้งหมดเป็นเนื้อฮิวเลือดให้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แบบทะลุอ่าหลอดเลือดคือ ฮิวเลือดสองหลอดนะ skill คือเรียบง่ายแต่โคตรดีเลยนะทั้งเปลี่ยนแก้วทั้งอ่า buff เกราะทั้งล้างปิดไม้ตายโอ้โหเป็นตัวฟรีที่ดีมากๆตัวหนึ่งนะครับ ส่วนของ พี วี พี ก็เป็นสีเหลืองเนาะเพิ่มเลือดเพิ่มโจมตี ไม้ตายก็เอ่อ ฮิวเลือดระยะกลางสองเท่าสีเหลือง buff ความเร็วเพิ่มขึ้นยี่สิบวินะครับก็เป็นตัวใหม่ที่แจกฟรีเนาะ อุตะลูฟี่แล้วก็คุณมากิโนะนะครับตัวฟรีใหม่ อีเวนต์นี้ครับตัวละครที่คูณแต้มก็จะมีประมาณนี้ครับ แชงลูฟี่คูณแต้มไป สองจุดหนึ่ง เท่า อาโอเว่นคู่คาตาคุริ อาคูณแต้มไป หนึ่งจุดเก้า เท่า ล็อกสตาร์ลำคูณแต้มไป หนึ่งจุดสาม เท่า แล้วก็อาสามตัวนี้อันนี้โคตรน่ารักเลยอะ เป็นเอ่อบรูโน่อ่าเปปโป้ซันนี่คุงเวอร์ชั่นน้องอะ โคตรน่ารักเลยนะตัวนี้เป็นตัวละครจากฟรีจากอีเวนต์ของ Pirate King นะ ก็คูณแต้มไป หนึ่งจุดสองห้า เท่า แล้วก็จะเป็นไอ้เจ้าอ่าหนูยามาโตะเด็กลูฟี่เด็กมากิโนะน้องไอนะครับ แล้วก็สามโกเซนเซตโต้หกดาวบวกคูณแต้มไป หนึ่งจุดสอง เท่า ตรงนั้นก็คูณแต้มไป หนึ่งจุดหนึ่ง เท่านะครับ ประมาณนี้ ต่อไปอีเวนต์ของ Pirate King ครับที่แจกสามน้องนะครับ น่ารักมากอ่ะบรูโน่เปปโป้ซันนี่คือโคตรน่ารักนะครับ Pirate King Pirate King ก็คือการลงเล่นแบบเดินตามช่องเนาะเก็บเต่ารุ้งสะสมเต่ารุ้งกันนะครับ Pirate King รอบนี้ก็จะมาวันที่ยี่อ่ะสามสิบสิสามสิบ สิบโมงเช้าจบวันที่ยี่สิบหกพฤศจิกาสามทุ่มนะครับอ่ารอบนี้ก็จะเป็นสามน้องตัวนี้เนาะคือออกแบบมาน่ารักโคตรๆอยากจะกอดเหลือเกินอาตัวเนี้ยมีจุดเด่นก็คือ skill อาบิลักอันที่สองอาบิลักอันที่สองอันนี้มันคือ triple ไม่ใช่ double อาบิลักอันนี้ในเกมณปัจจุบันมีแค่โรเจอร์ของ Pirate King สีฟ้า แล้วก็ตัวนี้แค่สองตัวในเกมนะที่มี เพราะอาบิลักอันเนี้ยมันทำให้ตัวละครสามารถใช้ไม้ตายได้สามครั้งในหนึ่ง turn เน้นย้ำสามครั้งนะครับไม่ใช่สองนะสามครั้งในหนึ่ง turn เลยนะครับ skill ของสามน้องก็คือจะ buff โจมตีศัตรูที่ถูกลดเกราะแรงขึ้นไปสองเท่าหนึ่ง turn ล้างลดโจมตีปิดเรือหนึ่ง turn แจ่มเพราะล้างปิดเรือเนี่ยหายาก มีน้อยตัวที่จะมี ล้างลดโจมตีปิดเรือหนึ่ง turn แล้วก็ถ้าหากใช้ไม้ตายอีกครั้งหนึ่งก็จะล้างลดโจมตีปิดเรือให้เพิ่มเป็นสอง turn อ่าก็คือว่าครั้งแรกล้างหนึ่ง turn ครั้งสองล้างสอง turn ครั้งสามล้างสอง turn รวมกันกลายเป็นล้างห้า turn เนาะกดสามครั้งล้างไปห้า turn นะครับทั้งหมดนะอ่าแล้วก็จะมีการ buff เกราะสีรุ้งนะครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ให้หนึ่ง turn อ่าเพิ่ม turn ของ buff พวกโจมตีสถานะให้อีกหนึ่ง turn นะครับประมาณนี้ถือว่าเป็นตัวละครที่ดีนะแล้วก็โคตรน่ารักเลยนะครับกัปตันก็มีการกันการถูกเพิ่มเวลาของไม้ตายทั้งหมดได้หนึ่ง turn ด้วยนะก็ถือว่าแจ่มนะครับแล้วก็ดูสิหน้าในเกมอ่ะโอ้โหแบบน่ารักโคตรๆน่ารักมากเลยนะเป็นทีมของสีเหลืองนะครับเพิ่มความเร็วเพิ่มเลือดไม้ตายก็จะมีสีเหลืองนะครับ buff เพิ่มป้องกันเพิ่มความเร็วยี่สิบวิฮิวเลือดให้พันห้านะครับก็ตัวละครใหม่นะตัวฟรีสามน้องนะครับ น่ารักเหลือเกินสามน้องอ่าแล้วก็ สามน้องนี่คือไม่ใช่ล่างสุดยอดนะครับเพราะเดี๋ยวในกลางเดือนเดือนหน้า จะมีการเก็บกระโหลกอัปเกรดสามน้องขึ้นล่างห้าดาวบวกด้วยนะ อนาคตห้าดาวบวกมานะครับก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะแต่ผมเชื่อว่าห้าดาวบวกเนี่ย skill ที่ล้างได้ทั้งหมดห้า turn เนี่ยจะกลายเป็นประมาณ หกเจ็ด turn แน่นอน skill ดีขึ้นแน่ๆแต่อยากเห็นว่าหน้าตาจะเป็นไงเนาะขอร้องล่ะห้าดาวบวกอย่าเอาไอ้บรูโน่ร่างโตมานะ <laughs> มันจะโคตร shot feel นะ อนาคตกลางเดือนหน้าห้าดาวบวกสามตัวนี้มานะครับ อ่าส่วนของพาเลคิงเพิ่มของ drop สูงสุดก็จะเป็นแชงลูฟี่เพิ่มไปสามชิ้น โอเว่นคาตาคุริเพิ่มสองชิ้น เอ่อล็อกสตาร์ลัมเพิ่มสองชิ้น อ่าแล้วก็เตโซโลหกดาวบวกเซโต้หกดาวบวกเพิ่มหนึ่งชิ้น นอกนั้นโอกาส เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพิ่มหนึ่งชิ้นโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มหนึ่งชิ้นโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มหนึ่งชิ้นนะครับ ประมาณนี้ของพาเลคิงนะครับของวันที่สามสิบนี้นะครับ แล้วก็อีเวนต์ของอ่า Pirate Rumble Grand Party นะครับหรือ สาม วี เอส สาม นะ ของเดือนนี้ก็จะมาในวันที่สามสิบ สิบโมงเช้าจบในวันที่ สาม สามทุ่มนะครับ อ่าสามสามของ พี วี พี รอบนี้อ่ามีการ buff การ nerf อะไรเอ่ย รอบนี้ก็จะมีเป็นสายกล้ามไม้ตายไวขึ้นสีฟ้า buff โจมตีเพิ่มขึ้นสีม่วง buff เลือด buff ความเร็วสายดาบ nerf เลือดน้อยลงสายดาบ nerf ไม้ตายช้าขึ้นนะครับ แล้วก็กัปตันที่เป็นสีฟ้าก็ทำให้เพิ่มป้องกันทั้งทีมได้ด้วย อืม รอบนี้ nerf ดาบอีกแล้วแล้วก็ buff ม่วงอีกแล้วม่วงเนี่ยแม่ง buff เกือบทุกเดือนนะ ม่วงโคตรอวยนะครับ รอบนี้ดาบ nerf นะครับ ก็เหมือนเดิมเนาะชนะครบสิบห้ารอบได้เพชรรวมกันห้าสิบเม็ดได้ฉายาสวยๆนะครับ สามสามนะครับอืมแล้วก็เรือโอเคเรือก่อน เรือเรือที่จะอัปเดตมาสามารถอัพเวลสิบสองได้นะครับในวันที่ยี่สิบแปด สิบโมงเช้าพรุ่งนี้ก็จะเป็นเรือของ กราฟเรือของซันนี่ที่เป็นเอาไปคุมเรือ แล้วก็เรือของโรเจอร์นะครับ เรือของกราฟ skill ก็คือเอ่อสีแดงสีเหลือง เพิ่มโจมตี หนึ่งจุดเจ็ดห้า เท่าเลือด หนึ่งจุดสี่ เท่า Modify สี่ดาวก็คือทำให้เพิ่ม turn ของ buff เพิ่มค่า chain หนึ่ง turn Modify ห้าดาวทำให้เพิ่ม buff ของการล็อกค่า chain หนึ่ง turn นะครับ เรือของซันนี่คลุมเรือ ทุกตัวโจมตี หนึ่งจุดหกห้า เท่า ถึกขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ กด Perfect ง่ายขึ้น ไม้ตายทำให้อา buff เกราะลุง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้หนึ่ง turn Modify สี่ดาว ล้างโซ่ทั้งหมดได้หนึ่ง turn Modify ห้าดาว ล้างโซ่ทั้งหมดอีกหนึ่ง turn กลายเป็นสอง turn นะครับ แล้วก็เรือของโรเจอร์ ไม้ตายทั้งหมดไวขึ้นหนึ่ง turn สายธง สาย ดาบโจมตี หนึ่งจุดเจ็ด เท่า เลือด หนึ่งจุดสาม เท่า แก้วของเนื้อ ที ดี เป็นแก้วตรงสีของทีม กด Perfect ได้ง่ายยิ่งขึ้น แล้วก็เอาสีฟ้าสีเหลืองนะครับ ก็จะเพิ่มโจมตีให้อีก หนึ่งจุดหนึ่ง เท่า อ่าแล้วก็ ฮิวเลือด หนึ่งพัน ตอนจบ turn ไม้ตายล้างช็อตได้สอง turn ทั้งหมดนะครับ แล้วก็ Modify เรือ ธง ดาบ จะเพิ่มโจมตีพื้นฐานให้อีก หนึ่งร้อยห้าสิบ Modify ห้าดาว ล้างโซ่ได้สอง turn เมื่อคุณใช้ไม้ตายก็คือว่าไม้ตายจากเดิมล้างช็อตสอง turn ถ้าห้าดาวปุ๊บ ก็จะเป็นการล้างช็อตล้างโซ่ได้สอง turn นะครับ ถือว่าโอ้โรเจอร์มันแจ่มนะ โรเจอร์แจ่มมากนะครับ ประมาณนี้อ้าวยังไม่จบสิ login ก่อน ก่อนจบพูดเรื่องการแจกเพชรก่อน เพราะนี่คือเรื่องหลักแจกเพชรฟรีนะครับ <laughs> ถ้าหากคุณเข้าเกมในวันที่ สิบสอง พฤศจิกา จะเป็นการฉลอง เก้าจุดห้า ปีพอดี วันนั้นจะแจกเพชรให้คุณ ยี่สิบห้า เม็ดนะครับ สิบสอง พฤศจิกาอย่าลืมเข้าเกมนะ ประมาณบ่ายสามโมงแหละ ก็จะแจกเพชรให้คุณ ยี่สิบห้า เม็ดนะ แล้วก็มีการ login ทุกวันแจกเพชรทุกวันเนาะก็รวมกันคือ ยี่สิบ เม็ด login ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด จนถึงวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนนะครับ ก็แจกเพชรรวมกันคือ ยี่สิบ เม็ด ตัวแดงอีก สาม ใบนะครับ แล้วอันนี้คือหวยเอ่ออันนี้คือแค่คุณเข้าเกมมาก็มีโอกาสถูกหวยแล้ว ซึ่ง ซึ่งไม่ทึ่ง ซึ่งหวยนั้นมันถูกยาก ก็สมมุติคุณคุณซื้อหวยในชีวิตจริง นั่นแหละ ถูกยากไหม เหมือนกันครับ ในเกมเหมือนกันเลย ถูกยากเหมือนกันอะ แค่คุณเข้าเกมมาเนาะก็มีสิทธิ์ถูกหวยแล้ว รางวัลที่หนึ่งได้ไปเลยร้อยเพชรแต่ส่วนมากนั้น คนธรรมดาจะได้แค่ประมาณ สองเพชรอย่างมากสิบเพชรนะครับมากๆเลยนะสิบเพชรคือร้อยเพชรเนี่ย มันแทบเป็นไปไม่ได้ <laughs> คนทั้งโลกอ่ะถูกประมาณแค่หนึ่งคนเนี่ยมันยากนะ หวยเนาะ อีเวนต์แจกพงแจกเพชรมีประมาณนี้ครับยังไงก็ เน้นย้ำนะครับว่ากาชาของ เก้าจุดห้า ปีเนี่ยอันนี้คือตู้หนึ่งหรือ part หนึ่งนะ ถ้าถ้าหากคุณรักคุณคลั่งในลูฟี่ในแชงสองตัวนี้เปิดได้ถ้าหากคุณยังแบบว่าสับสนอยู่ก็แนะนำว่ารอรอไปก่อนอาจจะมีกาชาที่ดีกว่านี้มาช่วงของกลางเดือนหรือสิ้นเดือนก็ได้หรือรอยาวไปเลยสิ้นปีเพื่อ limited ใหม่ก็ได้เหมือนกันนะครับกดไลค์กดแชร์กดตามเพื่อเป็นผมนะครับดีไหมสวัสดีครับ